พร้อมกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอเตรียมสนามนะคะ รอให้ผู้เล่นลงมานะคะ แต่สนามสองน่าจะเริ่มแล้ว
จารย์ธรรมะเป็นไงครับ ดีขึ้นไป มานั่งนี่มานั่งนี่ ยอดเลยสองหนุ่มนี่ เห็นรถน่าดูเลย เอาละครับสองสนามกำลังจะทำการแข่งขันคู่สุดท้ายของ มีรักบี้
สวยเพื่อนสวยสวยสวย
โอ้สนามหนึ่งเป็นไทยแล้วครับ อบล
พบกับทีมสีเขียวฮะ จากไหนฮะพี่เกฮะทีมนี้
สีเขียวก็ เกษตรศาสตร์ของเรานี่แหละครับ
สัญลักษณ์เราค่ะ เขียวม่วงค่ะ
เขียวม่วง
ค่ะ
ขออนุญาตกลับมานั่งบรรยายที่เดิมก็แล้วกัน
สู้แดดไม่ไหวใช่ไหมคะตรงนั้น ได้ไปใช้บริการเต็นท์เอ่อโรงพยาบาลวิภาวดีมาหรือยังคะ
เป็นลายที่ เป็นลายแรกเลยฮะเจ้าหน้าที่
คือเด็กๆไม่นิไม่เน้นนะคะ
ปกติ
ครับ
ดูแลนักกีฬา วันนี้ขอบคุณมากครับเป็นพยาบาลนะคุณหมอ
อ่า
ที่เตรียมความพร้อม
อาจารย์โตโต้ยิ้มเลย
ดูแล คนถือไมค์เลย
กิลิน ถ้าไปไม่ได้ดึงตัวลงเซตเราเล่นต่อ อย่าฝืน วนไหลขวา
ตอนนี้สนามหนึ่งใช่ไหมฮะ สาธิตเกษตรพบ
ห้าเมตรห้าเมตรดูตาม
ภปร
ค่ะ
ทีมสอง
ทีมสองทั้งสองทีมอยู่ในสายบี แล้วก็มีแถวทุ่มด้วยสำหรับรุ่นอายุ
พอเราทีมสองนี่ เนทยกมือเนท นั่นนี่เนทนี่รู้จักเลยพี่เคเองพี่เคเอง
นะ เนทนี่คือ เอฟ ซี เลยป่ะฮะ
เอฟ ซี เนทนี่
แสดงว่าสิบเก้า
ตอนเล่นนี่หัวร้อน
เนทเนี่ยนะ
เนทเนี่ยนะ
นะ
อ่าเดี๋ยวดูในสนามก่อนเดี๋ยวเกษตรเป็นไงเกษตรเดี๋ยว
เฮ้ยแพ้แพ้แพ้
นึกถึงเพื่อนผมก่อนหมายเลขสิบสี่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวดูก่อน
ปีกขวาปีกขวา
อ่ เอ้าเป็นไทยอีกแล้ว
ภปรใช่ไหมคะ
เอาเราได้ไทยครับเดี๋ยวสิบสี่ของเกษตรเนี่ยชื่ออะไรไม่แน่ใจ
เข้าข้างกลาง
ไหนเบอร์สิบสี่ยกมือหน่อยจ้า
ขวามือฮะ
สิบสี่เกษตรยกมือ
อยู่ในสนามค่ะ ยังไม่ไหวยกไม่ได้
สี่สี่ของสี่สี่
แทงจ่ายจ่าย
สี่สี่
ไม่เจอ ไม่เห็น ไม่เห็นนะคะ ไม่เจอสิบสี่ยังไม่เจอสิบสี่อ๋อมีเอ่อโฆษณาส่วนตัวค่ะ ผู้หญิงเบอร์ยี่สิบหก
ที่หกชื่อเล่นและชื่อ
ชื่ออะไรนะคะ ซิริซิริคุณแม่เรียกค่ะ
ที่ยกมือ โอ้โห
ซิริ อ้าวคุณแม่เรียกอ้าวทีนี้คุณแม่คะลืมดูลูกเลยค่ะ
สิ แสดงว่าสิริเนี่ยเป็นที่คนที่รู้จักทุกอย่าง
รู้จักทุกอย่างสิริถามอะไรตอบได้หมด
สง สงสัยอะไรถามสิริ
ใช่แล้ว
สิริบอกจังหวะแม่เรียกหนูเลยลืมดูเลย
เดี๋ยวต้องถามคุณแม่ละ ตั้งให้หนูเป็นสิรินี่
ครับ
หนูรู้จักหมดทุกอย่าง
ใช่ เอาสนามสองเป็นไง
แล้วตกลงตกลงชื่อสิริจริงๆใช่ไหม
จริงค่ะจริงจริง
ยืนยันพี่เค ชื่อสิริจริงๆหมายเลขยี่สิบหกก็สามารถที่จะ ลงทำการแข่งขันได้ ในเกมรักบี้ฟุตบอล รุ่นอายุสิบสองปี
มินิรักบี้นี่คือเอ่อข้อจุดเด่นเนาะเราไม่ได้จำกัดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถูกไหมคะ
ไม่ไม่จำกัดไม่จำกัดสามารถที่จะลงทำการแข่งขันได้ แล้วก็มีเครื่องสวมป้องกันศีรษะ
ครับ
แล้วก็ฟันยางด้วย
แล้วก็มีนวมด้วย
ซึ่ง ไม่มี
อ๋อไม่มีอ๋อโอเคค่ะโทษค่ะเข้าใจผิด
เดี๋ยว
ครับ
ต้องเคลียร์กับครูภาษาไทยหลังไมค์แล้วเนี่ย
เกียร์ครับยืนยังไง
ค่ะครูภาษาไทยไม่เก่งพละค่ะ
โต้ถอย พิลินซ้าย
กลับเข้าสู่เกมครับสนาม
ครับ
ทางด้านทั้งสองทีม
ไปเข้าลัก
อ่า สนามสองก็ วชิรวุฒิกับภปรเหมือนกันครับสีเหลืองนี่ภปร น้ำเงินกรมท่าลายสีฟ้าฟ้านี่วชิรวุฒิ
บุกจากทางนี้ไปทางนั้น
ครับ
ส่วน
สนามสองเป็นไง บุกจากทางน้ำไปทางนี้
บุกจากเกษตรครับบุกจากทางนี้ไปทางโน้น
ออโต้
แล้วก็
พบลบุกจากทางโน้นมาทางนี้
โอ้
ทำคะแนนแล้วแปดหมายเลขแปด
ต้นกล้ามาไหมต้นกล้า นี่ที่วางไทยนี่ผมรู้จักชื่อเขาได้ไงยกมือดิอาจารย์
ตามไปเร็วเข้าลัก
ต้นกล้าเนี่ยนะ
อ่าหมายเลขแปดนี่ต้นกล้า
อ่า
ไง
วิ่งออกนอกจ้าวิ่ง
เดี๋ยวรู้ ผมประมวลผลทางด้านสาธิตเกษตรก่อนผมก็รู้จักกัน
เข้าลักเร็ว
เหรอ
ไปหยิบเส้นซ้าย
ครับผม
โอ้แสดงว่านัก
ได้นะ
โดยเฉพาะซีรีนี่ซีรีนี่เพิ่งจำได้เมื่อสักครู่
อ่า
อ่า
ปีเข้าลักเร็ว
เดี๋ยวต้องถามคุณแม่ว่ามีอะไรโดนใจให้ตั้งว่าสิริ
ครับ อ่า
ไม่ต้องเปลี่ยนตัวสิรินะขอเป็น เอฟ ซี หน่อย
ครับ
คือถ้าสามารถให้เอ่อผู้ปกครองสามารถลงไปอยู่ด้วยได้แบบรุ่นเล็กนะคะตอนนี้
อ่า
ใช่
คุณแม่ลงแล้วค่ะ
แม่ลงแล้ว คุณแม่เอาใจช่วยอยู่ครับผมสิริ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ออกมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะกันไม่ให้ตัวเองลงไปนะคะ
โอเค โอเคครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็ภปรนะคะใน
ออโต้เขาหาบอลหน่อยหาบอลหน่อย
สองก็ภปรสีเหลืองนะวชิรวุฒิสีน้ำเงินกรมท่า
จบจากคู่นี้ก็จะมีการปรับรูปแบบสนามใช่ไหมฮะ
สนามใหญ่เต็มรูปแบบเลยนะ
ก็คือ นำธงเหลืองกับธงแดงนี้ออก
อ่า
แล้วก็จะมีการเล่นแบบ เตะทำประตูด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องครับเต็มรูปแบบ
ซึ่งก็จะเป็นรุ่นใหญ่แล้ว
ใหญ่ขึ้นมา
ก็เรียกรุ่นยุวชนนะ
สี่ขึ้นไป
ยุวชนตั้งแต่สิบสี่ปี
วิ่งวิ่ง
สิบสี่ปีขึ้นไป
จะเห็นว่าทีมงาน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตร
ตั้งเร็ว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  ผมนี่ ขออนุญาตออกไมค์ตามสายเลยว่าชื่นชมจริงๆว่า ทุกท่านให้ความร่วมมือแล้วก็ ให้ความสำคัญกับกิจกรรมนี้อย่างอย่างดีทีเดียว
พอใกล้เวลามินิรักบี้จะเสร็จแล้ว
ลาเต้พร้อมกระโดดกระโดดแย่งลาเต้กระโดดแย่ง
กวยวางเสาธงเรียบร้อยอาจารย์
เรียบร้อยหมดเลย
พร้อมที่จะแข่งสิบสี่ปีเลย
แล้วทุกท่านมีส่วนร่วมนะไม่ว่าจะเป็นภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศ คอมพิวเตอร์พละศึกษาหรือสำนักส่วนกลางของโรงเรียนก็มาร่วมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกคนเลย ใช่ แล้วอาหารที่นี่บอกได้เลยว่าข้าวต้มปาท่องโก๋นี่อร่อย นี่นี่ชามะนาว
ชามะนาวด้วย
เขาบอกว่าร้านเนี้ยปิดจากร้านที่อื่นมา
มาที่นี่เลย
มาที่นี่เลย มาครั้งแรกมาครั้งแรก
ครับ
ชามะนาวมาครั้งแรกเดี๋ยวดูเจ้าของร้านก่อนผมจำได้ชุดสีดำ
ขอชิมสักสี่แก้วนะ
แก้วเดียวพอ
พิธีกรอยู่สี่คนตอนนี้
ของอร่อย
ครับ
กลับเข้าสู่เกมฮะ
ครับ
ม่วงเขียวไปแล้วม่วงเขียว
เป็นไง
ได้ลูกโทษได้ลูกโทษ
เจ้า
โอ้ tackle ไม่รวบอ่ะไม่รวบเลย
ให้กำลังใจกันครับ
สิบสามนี่ชื่ออะไร
พี่พี่ อย่างเงี้ยตาบิโดพุ่งเข้ามาอันตรายมาก ก็แค่แจ้งเขา ก็ไม่ก็แค่แจ้งเขาแค่แจ้งเขาว่า tackle ผิดพี่ไม่พูดอะไรเลยก็แปลว่าถูกต้อง
สิบสามอีกทีนะครับเกษตร
ไม่คือ
เออสิบสามปกป้อง
ปกป้อง
อุ้ยปกป้อง
โอเคนะ
ภูเขา
ปกป้องใช่ไหมครู
ใช่ค่ะ
ปกป้องลุย หมายเลขสิบสามอ่ะนึกออกแล้ว สิบสามปกป้องยี่สิบสามหรือยี่สิบเก้า ห่างนิดเดียว
สำหรับเฉลิมพระเกียรติลพบุรีรุ่นอายุ สิบสี่ ปีนะคะ รบกวนรายงานตัวด้วยนะคะ ให้มาที่เต็นท์ ฝ่าย การจัดการแข่งขันตอนนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
วิ่งขึ้นหน่อยวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
ลพบุรียกมือครับลพบุรี
ขึ้น
มารายงานตัวครับ ไหนเอ่ย ยกมือให้พี่ชื่นใจหน่อยแล้ว อยู่ไหนครับลพบุรีเมื่อกี้เห็นเดินแวบๆสีม่วง
อ่ะมาเร็วนะคะลพบุรีค่ะ นี่ก็ศิษย์เก่านะคะ ก็อยู่ลพบุรีเหมือนกันเจอ
สวย
ๆ
ลพบุรีนะคะ
ไงเจอศิษย์เก่าแล้ว
<laughs> เอาใจช่วยอยู่นะคะ เอออ่าช่วยสาธิตเกษตรด้วยและลพบุรีด้วยค่ะ ให้ทุกทีมเลยให้ทั้งใจนะคะ เพราะถือว่าเด็กๆทุกคนเนาะก็พัฒนาฝึกฝนนะคะ มาจนถึงวันนี้ที่เป็นวันแข่งจริงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกทีมเลย
ซ้ายเหลือซ้าย ทางซ้าย ซ้ายเหลือ
ต้องบอกว่าการแข่งขันนะคะดุเดือดแข่งกับแดดมากเลยค่ะ
ยังไงครับครู
แต่นักกีฬานี่ก็คือแบบว่าสุขภาพดีมาก ยังไม่มีใครใช้บริการโรงพยาบาลวิภาวดีเลยนะคะ นอกจากพวกเรานะคะ
เพื่อนว่างอยู่เงี้ยสามคนน่ะไม่มีใครจ่ายเลย
ผมใช้ไปเรียบร้อยแล้วครับสเปรย์เย็นฮะ
ค่ะ แต่
ลพบุรีมาแล้วครับคุณครู
อ้าวลพบุรีมาแล้วอ่ะเร็วลูก
ลพบุรีมาแล้วยกมือลพบุรี
ไปส่งเอกสารเนาะโอเคจ้า
โอเค จ้าไป เชิญครับ เอาเชิญครูครับทางด้านเกษตร
ค่ะ
สนามหนึ่ง
บุกไปในแดนของภปรฮะตอนนี้
บุกหนักเลยบุกหนักเลยตอนนี้
เขาเรียกว่า
ไปแล้วหมายเลขเจ็ด
อ่า
ครับ
บอล
หัดบ้างหัดบ้าง ตอนแรกเราให้เขาลุกมาก่อน
ครับ
อ่า ตอนนี้เราขอลุกบ้างนะคะ
วิ่งจับแล้วเอาบอลวิ่งจับแล้วเอาบอล
คืนบ้าง จะได้คะแนนไหมล่ะทีเนี้ยลุกหนักเลย
เชิญคุณแม่ไปตะโกนข้างสนามเมื่อกี้บอกว่าถ้าชนะนะ
เอา
เออ เดี๋ยวจะมีอัดฉีดอ่า
เอาเลย
เป็นนมเกษตรฟรีนะคะ
นมเกษตรด้วย
เอาโต้บอลโต้บอล
สุดยอดเลย
แม่ลงทุนน่าดูเลย
ครับผมนมเกษตรเลยนะ
นมเกษตรฟรีใช่ไหมคะคุณแม่
ถอยถอย
ทานยากเลยนะ
หาทานยากมากเลยค่ะ
ถอยถอยดูกรรมการถอยเส้นกรรมการ
อาจารย์วรุณบอกว่าขอลองชิม
ถอยเส้นจัดถอยเส้นจัด
นมเกษตรกินทุกวันค่ะ นักเรียนโรงเรียนเรานะคะ
อ๋อช่วงสิบเอ็ดโมงเราจะมีทานนมเกษตรให้ทุกวันเลย โอ้โหสุดยอดเลย
ดูมือดูมือกรรมการมือแล้ว ถอย
ตอนนี้เรากำลังปรับสนามเป็นสนามใหญ่นะทางด้านสนามหนึ่งเสร็จแล้วครับ
อ๋อ นั้นก็รอสนามสองนะคะ
ครับรอสนามสอง
แล้วเราก็จะใช้การ setting เพียงแค่ ห้า วินาที
ครับสุดยอดเลยครับทีมงานเนี่ยชอบมากเลยครับชื่นชมเลย
คือไม่ได้ปรึกษาเขาด้วยพูดไปก่อนนะคะ
พี่ลินพี่ลินพี่ลิน
ครับผม จริงๆครับเสร็จแล้วครับเนี่ยเสร็จแล้วครับรอยกออกอย่างเดียว
อ่า
ครับผม
ทีมเราพร้อมนะคะ ทีมงานกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตนะคะ
สุดยอดไปเลยครับ ว่าแล้วทำไมจัดได้สามสิบสี่ครั้งแล้ว ทีมงานเข้มแข็งจริงอาจารย์ธรรมนูญ ดูแล้วเนี่ยสุดยอดไปเลย แต่ก่อนสองวันใช่ไหมครับแต่ว่าคุณครู
อย่าบอกเขาสิคะ
ทุกวันนี้เหลือประมาณไม่เกินไม่เกิน
พร้อมพร้อม set up กิเลนยืน sweep ไว้
ครับผม เดี๋ยวนี้รวดเร็วมากรวดเร็วมาก ได้ทำบ่อย
เพราะแสดงว่าแต่ก่อนอาจจะแบบมีการปรับสนามมียกพื้นมีอะไรอย่างนี้เราเราปรับได้หนึ่งวันแสดงว่าเราทำอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับใช่ ครับผมใช่ครับ ครับรวดเร็วครับรวดเร็ว
ทำเดินเป็นนักเลงเป็นโค้ชหาอะไร
มืออาชีพนะคะเราทำมาแล้วสามสิบสี่ครั้งนะคะและยังไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะคะเดี๋ยวปีหน้าก็ยังเจอกันอีกนะคะ
ต่อไปเรื่อยๆครับอาจารย์
ค่ะอาจจะเหลือครึ่งวัน
ครับ
เร็วขนาดนั้นเลย
อัพอัพอัพ โบ
เดี๋ยวสนามสองจบก็จะได้ชม เต็มสนามสนามใหญ่เต็มรูปแบบรักบี้แท็กเกิลเลย
โม โม หมดแล้ว โอเคหมดเวลา
อาจารย์ธรรมนูญดีขึ้นไหม